อ่าแล้วก็กราบสวัสดีคนดูทางบ้านอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะฮะวันนี้แอมโซตึงกลับมากันอีกแล้วนะวันนี้มาในเกม Bakery Bonanza นะแต่วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะ อ่าผมได้สปอนเซอร์จากเว็บเว็บหนึ่งมานะมาแจกเครดิตฟรีอันนี้ผมก็ได้มาฟรีนะสามสิบบาทนี้ อ่าส่วนคนดูถ้าอยากได้ทำยังไงครับดูที่ใต้คอมเมนต์นะฮะอ่ามันจะมีรหัสลับอยู่นะฮะ ดูคลิปเราจนจบนะเราไปดูใต้คอมเมนต์มันจะมีโค้ดให้อยู่นะ ยังไงวันนี้ขำๆไป เป็ดหนึ่งบาทนะมันได้แค่หนึ่งบาทนะครับเพราะ มันมีแค่สามสิบนะฮะทุนมีแค่สามสิบเครดิตฟรีนะฮะอันนี้ผมไม่ได้เติมนะ เว็บเขาให้มาเล่นนะฮะ มาเล่นโชว์ถ้าเจ๊งก็คือก็คือเจ๊งอะครับแต่ไม่ได้เสียตังค์นะ อ่าก็มาโปรโมทโปรโมทแล้วกันนะถือว่าแลกกันไปนะครับผมโปรโมทให้เขาเขาเอาเครดิตฟรีมาแจกคนดูผมนะ ตอนนี้ก็ ดูทรงแล้ว น่าจะ ไม่น่าเกลียดหรอกนะเว็บนี้นะ น่าจะแจกเออแจกอยู่นิดหน่อยแหละดูทรงนะ นี่ไงนี่ไงไอ้หนุ่มจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะ นี่ไงก้อนโตอย่างรัวๆนะฮะโอ้โหตอนนี้หกสิบบาทแล้วยอดรวมหกสิบบาทแล้ว อืมไหลยาวๆไปนะฮะไหลยาวๆ เป็ดหนึ่งบาท อยากเพิ่มอยู่นะแต่ว่าอีกนิดนึงแล้วกันค่อยเพิ่ม มาแอมโซตึงบอกเลยว่าตึงเกินต้านนะฮะวันนี้พี่ตึงก็ ไม่ได้อยากแนะนำให้เติมนะก็เลยเอาเครดิตฟรีมาแจกกันนะคนดูนะไม่ต้องเติมเครดิตฟรีนี้ไม่ต้องเติมแม้แต่บาทเดียวนะฮะอ่าเพียงแค่เอาโค้ดข้างล่างนะ ไปเติมในช่องนะฮะไปกรอกในช่องโค้ดแล้วก็รับไปเลยไม่จำเป็นต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวย้ำนะไม่จำเป็นต้องใช้เงินตัวเองแม้แต่บาทเดียวเอาโค้ดนี้ไปเติมแล้วเล่นได้เลยถ้าเล่นได้แล้วเกินสามร้อยนะฮะถอนได้เลยทันทีไม่ต้องรอนะฮะ อ่าเป็นไงบอกแล้วว่าตึงเกินต้านนะฮะ ไงตอนนี้ก็ชิวๆไปก่อนนะ ชิวๆกันไปก่อนนะครับผมตอนนี้ เจ็ดสิบบาทแล้วอะ ผมก็เริ่มสงสัยแล้วว่ายุงมาจากไหนเต็มเลยเนี่ย ลืมเปิดหน้าต่างไว้ปะเนี่ย ก็ไม่ได้เปิดนะ เอาก้อนโตมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยก็เอาเรื่องอยู่นะเว็บนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะอ่าเพิ่มเพิ่มหน่อยแล้วกันถ้ารู้ว่าเขาแจกนะฮะไม่รู้ว่าล็อกยูทหรือเปล่านะรู้แต่ว่าแอมโซตึงเล่นก็เล่นได้นะฮะ ไอ ดี ปกติอันนี้ไม่ได้เอา ไอ ดี นี้ให้เขานะครับผมก็คือแอบสมัครแล้วก็เติมนะไม่บอกเขานะว่าเป็นเว็บไหนนะวันนี้มันรีวิวให้สดๆเลย ถ้าอยากรู้ว่าได้จริงไม่ได้จริง คุณก็ลองเอาโค้ดข้างล่างนะไปเติมแล้วเล่นดูนะ แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าไม่ทันนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอมโซตึงมาแจกใหม่นะฮะ อยากได้ก็อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ เวลาที่แอมโซตึงแจกเครดิตฟรีจะได้มาเอากันนะฮะ โอ้โห เดี๋ยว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  มันมันไหลออกรัวๆอย่างนั้นล่ะนูม ใช่ไหมเนี่ย อือหือ อ่ะอ่ะเปิดโบใหม่ เปิดโบใหม่ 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 สามสิบบาท โอ้โห เริ่มละ เริ่มละ เริ่มเป็นลางละ เฮ้ย เมื่อกี้มันยังขึ้นไปหกสิบได้อยู่เลย ไอ้หนุ่ม หืม ยังไง ยังไง แต่ว่าเท่าที่ดูนะ ยังไม่เข้าฟรีเลยแม้แต่รอบเดียวนะคุณดูนะ บ่นหน่อยแล้วกันเผื่อเขาจะเข้าฟรีให้นะ เข้าไม่เข้าเอ่ย เข้าไม่เข้าเอ่ย อื้อหือ ยังไง โป๊ะเท โป๊ะเท เออ เออ มาแล้ว มาแล้ว เออ สวยครับผม สวยครับพี่ ดีครับนาย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไง สองร้อยสิบเอ็ดบาทแล้วนะ อีกแค่หนึ่งร้อยบาทเราก็จะได้ถอนกันแล้วนะ อ่า อีกแค่หนึ่งร้อยบาทเราก็จะได้ถอนกันแล้วนะ ตอนนี้ก็ลุ้นช่วยกันนะฮะ ให้แอมโซตึงถอนได้หน่อยนะ เอ้า เข้าฟรี เข้าฟรีเรียบร้อยนะฮะ เข้าฟรีเรียบร้อยนะฮะ Bakery Bonanza เต็มคาราเบลเลยครับ เท่าไหร่เมื่อกี้ หกหรือห้าตัวไม่มั่นใจนะ ผมว่าผมได้ถอนแน่นอนอะ ยังไง เครดิตฟรีนะ เครดิตฟรีถอนได้นะฮะ อือหือ ยัง เออ สิบสี่ เพิ่มมาอีกหนึ่งหมุนนะ จัดเต็มให้หน่อยสิ เออ บวกมาอีกหนึ่งนะ ไม่ได้อยากได้หนึ่งบวกสองนะ อยากได้เงินนะฮะ เอาเงินมาแทนได้ไหม นี่ผมได้แค่เบสสองบาทนะคนดู อือหือ สามบาท เออ เออ เก้าบาท เออ สิบแปดเท่า เออ สวย มา มา ขาดอีกสี่สิบบาท ขอได้ไหมอีกประมาณสี่สิบกว่าบาท เอ้ย อีกสามสิบกว่าบาทเนี่ย สามสิบกว่าบาท เออ มาขาดอีกสามสิบบาท ขาดอีกสามสิบบาท Come on baby come on come on baby อู้ เย่ สามร้อย ถึงแน่นอนแหละ แต่จะถึงตอนไหนแค่นั้นแหละ ปั้นให้มันถึงสามร้อยมันไม่ได้ยากเกินตัวคุณหรอกนะ นี่ไง แอมสตึงเล่นโชว์แล้วนะว่า สามสิบบาทมันก็ไม่แตกให้เหรอ เออ นี่ นี่ ยี่สิบสี่เท่า เออ สวย นี่ไง นี่ไง สามร้อยเรียบร้อย ถอนได้แน่นอนนะฮะ ตอนนี้แอมโซตึงมั่นใจว่าแอมโซตึงถอนได้อยู่แล้วนะ เออ สวยมา จะจะได้เท่าไหร่ ไปดู ไปดู จะได้เท่าไหร่ เออ เป็นไงล่ะ super mega นะ อีกสี่ครั้งนะเว้ย อีกสี่ครั้ง อีกสามครั้ง อือหือ อีกสองครั้ง ยังไง เฮ้ย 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 ยังไม่หยุดว่ะ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด อ่า อีกสามครั้งอยู่ สวยงามครับผม โอ้โห ตอนนี้ได้สี่ร้อยแล้ว เกินเป้ามาเยอะแล้วนะ เกินเป้าแล้วนะ ตอนนี้ อยู่ที่ว่าจะจบเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ อยู่ที่ว่าจะจบเท่าไหร่ อือหือ อือหือ เออ มา เออ สี่พันเท่า อยู่ที่ว่าจะจบเท่าไหร่ และยังไง เออ ห้าสิบเอ็ดเท่า อือหือ รอบสุดท้ายไม่แตกให้ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้อยู่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด รอบนี้ รวมเงินทั้งหมดตอนนี้ สี่ร้อยกว่าบาทแล้ว โอเค งั้นคลิปนี้แอมตึงขอจบไว้ประมาณนี้พอนะ เออ มันถอนได้แล้วก็พอนะ ไม่ต้องเล่นต่อ ไม่ต้องฝืนนะฮะ ตอนนี้แอมตึงขอตัวไปถอนก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมครับ ใต้คอมเมนต์นะฮะ ใต้คอมเมนต์